สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมความงามของน้ำตกสาริกา หนึ่งในน้ำตกที่มีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดนครนายก ที่นี่เต็มไปด้วยความสดชื่นของธรรมชาติและเสียงน้ำไหล ที่ฟังแล้วชุ่มใจค่ะ
พูดอะไร
เราเรากำลังจะไปเที่ยวไหนครับผม
เที่ยวไหนลูกไปเที่ยวไหนน้ำตกอะไร
เที่ยว น้ำตกสาลิ
เหมียวเอวไข่ก็มีแม่ไข่ก็มี
ครับ เรากำลังจะไปเที่ยวน้ำตกสาลิกา
แม่เอาทำไม ไข่โอ้ยทำไมมันไม่มีไฟมิว
เราจะพา เราจะพาเด็กไปเดินป่านะครับผม
ไข่โอ้ยทำไมมันไม่มีไฟ
ถ้าใครหิวก็มีร้านอาหารพื้นบ้านและขนมให้เลือกชิมเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นส้มตำไก่ย่างก็มีเช่นกันค่ะ
อาหารกินก็เยอะ ตรงนี้มีรีสอร์ทด้วย น้ำตกสาลิการีสอร์ท ทางขึ้นน้ำตก ตรงนี้
จะกินน้ำเนี่ย
เก็บตรงน้องถือถือ ถือไว้
น้ำตกสาริกาตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพแค่ประมาณ สอง ชั่วโมงก็ถึงแล้ว เส้นทางก็สะดวกมากค่ะ ขับรถมาถึงเดินอีกไม่ไกลก็ถึงน้ำตกเลยค่ะ เมื่อมาถึงสิ่งแรกที่สัมผัสได้คืออากาศที่เย็นสบาย แม้จะเป็นหน้าร้อนก็ยังมีลมพัดและเสียงน้ำตกคลออยู่ตลอดเวลา
เอ๊ะ
น้ำตกสาริกาเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ มีหลายชั้นไหลลงมาตามหน้าผา สูงกว่า สองร้อย เมตร เราสามารถเดินชมทีละชั้นได้ บางจุดมีแอ่งให้นั่งเล่น เหมาะสำหรับคนที่อยากมาคลายร้อนค่ะ
จะเดินไปยังไงเนี่ย ไปไม่ได้
ตลอดเส้นทางขึ้นน้ำตก เราจะได้เดินผ่านบรรยากาศที่ชุ่มชื้นเขียวขจี ต้นไม้สูงใหญ่ กางใบให้ร่มเงา เฟิร์นและมอสเกาะตามโขดหิน บางช่วงมีละอองน้ำตกพัดมาเตะผิวให้เย็นสดชื่น กลิ่นดินและกลิ่นหญ้าผสมกันจนรู้สึกเหมือนกำลังสูดเอาความสดใสใหม่ของป่าเข้าเต็มปอดค่ะ
ใช่ใช่ ด้วยไหม ครับ ไปเดินเดินไปหาพ่อไป
แม่
อะไร อะไร
แมวแมว
แมวอะไร ฮะ ตอนนี้นะคะเรามาเที่ยวที่น้ำตกอะไรนะ น้ำตกสาลิกานะคะจังหวัดนครนายก
น้ำตกสา ปะ น้ำตกสาปะน้ำตกสาปะ
น้ำ
ฉัน
น้ำตกสาลิกานะคะ นครนายกตอนนี้คนเยอะมากนะคะ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดคนเยอะจริงๆ เดี๋ยวให้ดูคนนะ นั่นน่ะ เอา นี่ ตรงนั้นจะเป็นทางไป จุดชมวิวน้ำตก ที่มัน ใหญ่ๆเลยนะคะ ก็จะเดินขึ้นไปตรงนั้น อันนี้ก็จะเป็นจุดนั่งพักด้านล่างเขาพักก่อนมีปลาตัวเล็กๆด้วยนะ มีปลาตัวเล็กๆด้วย เขานั่งกินข้าว
เบงเบงเบงไหน
สำหรับใครที่กำลังมองหาสถานที่พักผ่อนในวันหยุด น้ำตกสาริกาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด เดินทางง่ายสะดวกและสวยทุกฤดูเลยค่ะ
ค่ะ ปะเราปะ